เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับเมื่อคืนเป็นยังไงครับต้องบอกว่าเต็มกระบุงไปสำหรับ signature ในโรงแรมแล้วก็ในโกดังที่วางไว้สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรายังอยู่ในนามของทีมชาติกันอยู่ครับ และคู่ที่เราหยิบยกขึ้นมาก็คือกรีซเจอกับเดนมาร์กครับต้องบอกว่าผลงานล่าสุดเจอกันมาเนี่ยปี 2005 แล้วก็ขยับมาปี 2009 ครับ ต้องบอกว่าทั้ง2เกมเนี่ยครับเป็นเดนมาร์กชนะ1เกมในปี 2005 วันที่ 9 เดือน 10 ครับและมาวันที่ 12 เดือน 2 ปี 2009 กรีซเสมอกับเดนมาร์ก ต้องบอกได้เลยครับผลงานครับณเวลานี้กรีซ5นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะมาถึง4เกมแล้วหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียว นะฮะแพ้สกอตแลนด์ครับและที่แน่ๆเลยครับเกมล่าสุดครับซัดในทางด้านของเบลารุสไป5-1ครับซึ่งผลงานของกรีซณเวลานี้ต้องบอกว่าชัดเจนจริงๆครับพี่ๆครับส่วนในทางด้านของเดนมาร์กครับเดนมาร์กผลงานโดยรวมนะฮะต้องบอกว่า5นัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาหลุดแพ้ไป1เกมเสมอไป1เกมแล้วก็เก็บชัยชนะมา3เดนมาร์กเนี่ยเพิ่งเสมอกับสกอตแลนด์ในนัดที่เจอกับสกอตแลนด์เนี่ยครับค่อนข้างที่จะสูสีเป็นอย่างมาก วันนี้เกมรุกของกรีซเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าอาจจะทำให้แผงหลังของเดนมาร์กเนี่ยเมื่อยได้ครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าวันนี้ครับตัวจังหนับตัวเต็มกระบุงยกไปที่กรีซเต็มเวลาครับ90นาทีเต็มหรือจะไปขึ้นดอยไม่แนะนำ แต่ให้ไปมุดดินครับเพราะฉะนั้นครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้สำหรับคู่นี้ครับอีกหนึ่งคู่ครับก็คือในทางด้านของโคโซโวเจอกับในทางด้านของสวีเดน2นัดล่าสุดผลงานในการเคยเจอกันมาย้อนกลับไปปี 2021 โคโซโวในนัดนั้นโดนใบแดงด้วยครับก็เป็นในด้านของสวีเดนที่เก็บชัยชนะมา3-0ครับแล้วก็ขยับมาวันที่ 9 เดือน 10 ปี 2021 นัดล่าสุดจากการที่เจอกันมาก็เป็นสวีเดนที่เอาชนะมา3-0วันนี้คู่นี้ไปที่สูงเต็มเวลา 90 นาทีได้แล้วก็เดินที่สวีเดนครับนี่แหละฮะหวานแน่นอนสำหรับวันนี้แล้วต้องบอกพี่ๆครับว่าณเวลานี้ถ้าตัวเน้น signature ไม่มาตามนัดในกลุ่มของผมคืนให้แล้วถ้าชุดโครงการพี่พลาดทั้งหมดเราเคลมให้พี่อีกเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายครับเปิดใจแล้วมาเจอกันตัวแอดนำหน้าตัว Z ตัว T 95 มาเจอกันครับ นะฮะเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าเราจะเอาลงทีเด็ดไว้ทุกวันในโรงแรมแล้วก็ในโกดังเมื่อคืนลั่นจริงๆเพราะฉะนั้นเปิดใจแล้วตามมาเต็มกระบุงครับ